สวัสดีครับกับผมนายวีสิริจรัสสิริวดี ชื่อในคณะคนคนชื่อเล่นวีครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบ เอกแอนิเมชันครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยศิลปากร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ในเรื่องด้านของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ เรียนมาเรื่อยๆนะครับ ก็ มีคุณตาเป็นไอดอลครับ เพราะว่าสมัยเด็กๆแล้วคุณตาจะชอบให้ผม ทำ กิจกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนา เช่น สวดมนต์ไหว้พระตักบาตรตอนเช้า แล้วก็ สอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมผมตลอดมาครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมได้ทำใน เรื่องของด้านคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ตอนเด็กๆเป็นต้นมาครับ จนมาถึงชั้นปีที่หนึ่งก็เริ่มได้มีโอกาสได้เข้าได้เข้าสู่กิจกรรมเกี่ยวกับ การทำงานเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นงานเกี่ยวกับคณะครับ อย่างเช่น งานที่ผมได้นำ นำนักศึกษาในคณะสวด สวดมนต์ทำพิธีบุญพิธีครับ ก็คือ ก็คือตัวผมได้รับการสอนมาจากคุณตาครับ คุณตาก็ช่วยช่วยสอนมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เคยได้ได้ลองงานบ้าง และในด้านและในด้านอื่นๆ ในด้านอื่นๆที่เคยทำมาก็อย่างเช่นกิจกรรมรับน้องครับ ที่ว่าผมได้มีหน้าที่สืบทอดประเพณีที่ดีงามของคณะให้น้องครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ การร้องเพลงการให้เพลงกับน้องรุ่นต่อๆไปครับ เพื่อที่ว่าน้องจะได้ เก็บรักษาประเพณีที่ดีงามของคณะเราเอาไว้ครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างครับ นอกจากคุณตาแล้วก็ยังมีโอกาสจาก คณาจารย์ที่ ได้ช่วยเหลือผม แล้วก็เปิดโอกาสให้ผมได้ทำงานได้ทำหน้าที่ ในส่วนในส่วนรวม แล้วก็ทำให้ผมได้ฝึกประสบการณ์ได้เจอเพื่อนๆใหม่ ๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับการทำทำงานเพื่อส่วนรวม แล้วก็โดยเฉพาะการทำงานในด้านคุณธรรมจริยธรรมครับ ก็นั่นคือสิ่งที่ผมทำมาตลอด แล้วก็ จะทำอยู่เรื่อยๆไปครับ เพราะว่า ได้ ได้มีคุณตาที่ที่แบบว่า ช่วยทำให้ผมมีมีแรงในการทำสิ่งดีๆ ครับผมต้องขอขอบคุณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้คัดเลือกผมมาเพื่อที่ว่าให้ผมได้มีโอกาสได้รับ ตำแหน่ง ในด้านคุณธรรมจริยธรรมครับขอบคุณมากครับ